ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยซึ่งเป็นสิ่งควรเคารพบูชาสูงสุดกว่าสิ่งทั้งหลาย ขอเจริญสุขท่านผู้ฟัง รายการธรรมะจากวัดเทพประทานพรก็กลับมาพบสาธุชนคนดีอีกวาระหนึ่ง เรื่องราวในพระชาดกในวันนี้ จะได้นำเรื่องกันทะครกะชาดก ว่าด้วย นกหัวขวาน ตายเพราะไม้แก่น ดังคาถาที่หนึ่งที่ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ว่า ดูก่อนผู้เจริญ ต้นไม้ที่มีใบละเอียด มีหนามนี้ เป็นต้นไม้อะไร เราเจาะเพียงครั้งเดียว ทำให้สมองศีรษะแตกได้ คาถาที่สอง กล่าวไว้อย่างนี้ว่า นกกันทะคะระกะตัวนี้ เมื่อเจาะหมู่ไม้อยู่ในป่า ได้เคยเที่ยวเจาะแต่ไม้แห้งที่ไม่มีแก่น ภายหลังมาพบเอาต้นตะเคียน ซึ่งมีกำเนิดเป็นไม้แก่น อันเป็นที่ทำลายสมองศีรษะ ฟังคาถาแล้วก็ยังมืดมนอนธการนะท่านผู้ฟัง ไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร แล้วก็ เรามารับฟังเรื่อง ว่าเป็นอย่างไรกัน พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเวฬุวันมหาวิหาร ทรงปรารภภิกษุ เรียนเอาอย่างพระสุคต อ่าก็ เหมือนเหมือนกับ ลอกเลียนอย่างพระพุทธเจ้า ตัดพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่า อัมโพ โกนามยัง ลุทโธดังนี้ เรื่องย่อมีอยู่ว่า ในครั้งนั้นพระศาสดา ทรงสดับว่า พระเทวทัตได้เรียนเอาอย่างพระสุคต จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวทัตเรียนอย่างเราถึงความพินาศ มิใช่ในบัดนี้เท่านั้น แม้เมื่อก่อนเทวทัตก็ได้ถึงความพินาศมาแล้ว ทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าว่า ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติ อยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในกำเนิดนกหัวขวาน ในหิมวันตประเทศ เที่ยวหาอาหารในป่าไม้ตะเคียน นกหัวขวานนั้น มีชื่อว่าคทิระวนิยะ มีนกสหายตัวหนึ่ง ชื่อว่ากันทะครกะ นกกันทครกะเที่ยวหากินอยู่ในป่าไม้ทองหลาง ไม้ทองหลางหรือว่า เรียกว่าต้น ปาริชัตกะ ในสวรรค์นะท่านผู้ฟัง ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย เรียกต้นทองหลางว่าปริชัตกะ ก็ก็ก็ปริชัตเนี่ยคือฉัตรนะฉัตร คือดอกเขานี่เหมือนฉัตรและดอกสวย ดอกสีแดง สวยเหมือนฉัตรเลยท่านผู้ฟัง ออกเป็นชั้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 น นะตั้งขึ้นด้วยนะ ไม่ได้ฉัตร ไม่ใช่ห้อยย้อยนะท่านผู้ฟัง ดอกทองหลางเนี่ยหรือต้นปาริชัตกะ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยแม่ แชร์ได้แล้วอาตมา เมื่อก่อนที่วัดก็ปลูกไว้ หลายต้นอยู่เหมือนกัน นะ แล้วต่อมาต่อมาก็เกิดการแล้ง ก็ เลย ไปมรณะไปหมดเลย นะไม้ทองหลาง จะไปนำที่วัดทองหลางมาปลูกใหม่ นะหรือว่าที่วัดป่าสักก็มีนะต้นทองหลาง เดี๋ยวต้องนำมาปลูกใหม่เพราะเพราะว่าดอกเขา เหมือนฉัตรเนี่ยจะได้ให้เด็กๆได้เห็นบ้าง อ่าก็ นกกรันทกะ นกกรันทครกะนะ เที่ยวหากินอยู่ในไม้ทองหลาง แต่ว่าพระโพธิสัตว์เจ้าเนี่ยอยู่ในป่าไม้ตะเคียน วันหนึ่งนกกรันทกะ กรันทคลกะอืมต้องอ่านให้ถูกด้วย มีคอควายด้วยนะ กันทคลกะ ได้ไปหานก คาธิระวนิยะ นกคาธิระวนิยะดีใจว่าสหายของเรามาแล้ว จึงพานก กันทครกะเข้าไปป่าไม้ตะเคียน ใช้จะงอยปากเคาะลำต้นตะเคียน ได้ตัวสัตว์ออกจากต้นไม้นั้นมาให้ นก กันทคลกะ จิกกินสัตว์ที่สหายให้แล้วให้แล้ว แล้วแล้วเล่าเล่า ดุจขนมอร่อย เมื่อนกกันทครกะจิกกินอยู่นั้น จึงเกิดมานะ ขึ้นมาว่า นกคทิระวนิยะแม้นี้ กำเนิดในกำเนิดนกหัวขวาน แม้เราก็เกิดในกำเนิดเดียวกัน ทำไมจะต้องอาศัยเหยื่อที่เขาให้เล่า เราจะหาเหยื่อในป่าตะเคียนเอง อืมนะท่านผู้ฟัง มานะเนี่ยมันคือกิเลสอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเราละมานะนี่ก็นึกว่าเป็นเรื่องดี มานะอดทนขยันนะ แต่มานะ ในทางพระศาสนานี่ เป็นกิเลสชนิดหนึ่ง ที่ต้องละด้วยอรหัตตมรรคนะท่านผู้ฟัง โสดาปัตติมรรคสกทาคามีมรรคอนาคามีมรรค ก็ยังไม่สามารถจะละมานะ มานะนี่คือการถือตัว ยกตัวยกตนไปเปรียบเทียบ อย่างเช่นว่านก นะ กลันทคลกะเนี่ย นะก็ยกตนไปเปรียบกับนก คาทิระวนิยะพระโพธิสัตว์ว่า พระโพธิสัตว์ก็เป็นนกหัวขวานเราก็เป็นนกหัวขวาน นี่แหละท่านผู้ฟัง เรียกว่ายกตัวยกตนไปเปรียบเทียบกันเข้า นะเพราะฉะนั้น ตัวเองเนี่ยเคยหากิน ในป่าไม้ทองหลาง ก็ป่าไม้ทองหลางไม้ทองหลางนี่เป็นไม้เนื้ออ่อน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป บอนก กันทะคลกะ กล่าวกับนกคาทิระวนิยะว่าสหายท่าน อย่าลำบากเลย เรานี่แหละจะหากินในป่าตะเคียนเอง ลำดับนั้นนกคาทิระวนิยะจึงกล่าวว่าดูก่อนสหายท่าน ด้วยการหากินในป่าไม้ ไม่มีแก่น เช่นไม้งิ้วและไม้ทองหลางเป็นต้น ส่วนไม้ตะเคียนเป็นไม้แก่นแข็ง จะทำอย่างนั้นรู้สึก ไม่พอใจเราเลย นก กันทะครกะก็กล่าวว่า เราไม่ได้เกิดในกำเนิดนกหัวขวานดอกหรือ ไม่เชื่อคำของนกคาทิระวนิยะ ผุนผันไป เอาจะงอยเคาะต้นตะเคียน ทันใดนั้นจะงอยปากของนกกันทะคารกะ ก็หักทันที ตาทะเลน หัวแตก ไม่อาจจับอยู่บนยอดไม้นั้นได้ ตกลงพื้นดิน กล่าวคาถาแรกว่า ดูก่อนผู้เจริญ ต้นไม้ที่มีใบละเอียด มีหนามนี้เป็นต้นไม้อะไร เราเจาะเพียงครั้งเดียวทำให้สมองศีรษะแตกได้ ในบทเหล่านั้นบทว่า อัมโพโกนามยังลุกโข ความว่าดูก่อนนกคาทิระวนิยะผู้เจริญ ต้นไม้นี้ชื่อไม้อะไร บาลีว่าโกนามโส บ้าง บทว่า สินนปัตโต คือใบละเอียด บทว่ายัตถะเอกัปปหาเรนะได้แก่ด้วยการเจาะครั้งเดียวที่ต้นไม้ บทว่าอุตตมัง อุตตมังคัง วิสาติตัง ได้แก่หัวแตก ไม่เพียงแต่หัวเท่านั้น แม้จะงอยปากก็หักด้วย นกกันทะคารกะ ไม่สามารถจะรู้จักต้นตะเคียนว่าเป็นต้นอะไร เพราะเจ็บปวดมากได้รับเวทนา จึงพร่ำเพ้อด้วยคาถานี้ นกคทิระวนิยะฟังคำเพ้อของนกกันทะคารกะ แล้วจึงกล่าวคาถาที่สองว่า นกกันทะคารกะ เมื่อเจาะหมู่ไม้อยู่ในป่า ได้เคยเที่ยวเจาะแต่ไม้แห้ง ที่ไม่มีแก่น ภายหลังมาพบเอาต้นตะเคียน ซึ่งกำเนิดในป่าไม้แก่น อันเป็นที่ทำลายสมองและศีรษะ ในบทเหล่านั้น บทว่าอาจาริวตายัง ได้แก่นก กันทะคารกะ นี้ได้เที่ยวไป บทว่าวิตุทังวนานิ ความว่าเจาะคือจิก ไม้ นะไม่มีแก่น เช่นงิ้วเช่นทองหลางเป็นต้น บทว่ากัตถังคะ รุกเขสุ ได้แก่ไม้แห้ง บทว่าอสารเกสุ ได้แก่ไม้ไม่มีแก่น มีทองหลางและงิ้วเป็นต้น ในบทว่าอถาสทาขทิรัง สา ชาตะสารัง ความว่าภายหลังมาพบต้นตะเคียนมีแก่น ออกมาตั้งแต่ยังเล็ก บทว่า ยัตถัพ พิธา ในบทว่ายัตถัพพิธาครุ โล อุตตมังคังได้แก่เจาะคือจิกที่ต้นไม้ใด นกคทิระวนิยะ พูดกับนก กันทะคารกะนั้นว่าดูก่อนกันทะคารกะผู้เจริญ ต้นตะเคียนนี้เป็นไม้แก่น ที่ทำลายสมองศีรษะ นกกันทะคารกะได้ถึงแก่ความตายในที่นั้นเอง พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่ากันทะคารกะในครั้งนั้น ได้เป็นพระเทวทัตในครั้งนี้ ส่วนนกคทิระวนิยะคือเราตถาคตนี่แล <laughs> ท่านผู้ฟัง นะอันนี้ก็ ความคุ้นเคยความเคยชินเนี่ยก็เป็นนกหัวขวานเหมือนกัน ทำไม ถึงเจาะตะเคียนได้อันนั้นไม่ทำไมถึงเจาะตะเคียนไม่ได้การที่เจาะได้เนี่ยก็เพราะว่าค่อยๆเริ่มต้นค่อยๆทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อย ถ้านึกถึงนี่นะท่านผู้ฟัง นก นะกรันทคารกะเนี่ยเนื่องจากว่าตนเองเนี่ยไม่คุ้นเคยกับต้นไม้แก่น ก็เจาะเต็มกำลังว่าจะอวดตัวว่าเรานี่ก็เก่งเหมือนกัน นี่นี่แหละท่านผู้ฟังด้วยอำนาจของมานะเนี่ย นะก็จะเกิดกิเลสขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ความ อะไรล่ะโอ้อวด นะ หรือหรือหรือพวกเรา เรียกกันเป็นภาษาบ้านเราก็ว่าขี้โม้ นะ เนี่ยจะได้โม้ด้วยอำนาจความถือตัวนี่แหละ ถือตัวว่าเก่งว่าดีนะ แต่แต่แต่สมัยเป็นนักรบก็ว่าเราก็หนึ่งในตองอูเหมือนกัน <laughs> ก็เลยเนี่ย เจาะเต็มแรงนะท่านผู้ฟัง แล้วจะนึกว่าเอ๊ะทำไมพระโพธิสัตว์เจ้าก็เป็นนกหัวขวานเหมือนกัน ทำไมถึงเจาะได้โอ้โห เนี่ยเล่ามาเนี่ย สรรเสริญพระศาสดาของตัวเองนะว่ามีความสามารถมาก อะไรไม่ดีไม่ดีก็โยนใส่นะให้พระเทวทัตไปก็ไม่ใช่เป็นเช่นนั้นนะท่านผู้ฟัง ถ้าเราพิจารณาถึงเหตุผลเนี่ย ความคุ้นชินเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยเป็นประการสำคัญ นะความคุ้นชินหรือความชำนาญนะ เหมือนกับเราเนี่ยท่านผู้ฟัง ลองดูเถอะคนไหนที่ชำนาญในความโกรธนะ ที่เราฝึกไว้จนชำนาญแล้วอะไรนิดก็โกรธอะไรหน่อยก็โกรธเนี่ย แม้กระพริบตาไม่ได้ก็ยังโกรธเลยเชื่อไหมเล่า นี่คือความคุ้นชิน และเพราะฉะนั้นเนี่ยความคุ้นชินเนี่ยก็รู้จักวิธีว่า น่าควรจะทำอย่างไร เหมือนเรา ยกตัวอย่างเนี่ยท่านผู้ฟัง เราจะทุบหินเนี่ย ถ้าเรา ขออภัยซัดเต็มกำลังแล้วแหมเรามีค้อนปอนอยู่ในมือนะ ยกขึ้นสองมือหวดเต็มแรงแล้วปึ้งเข้าไปหงายหลังเลยนะท่านผู้ฟัง แต่ถ้าคนที่เขาเข้าใจเขาค่อยๆป๊อก ป๊อก ป๊อก ป๊อกแตกแล้ว <laughs> นี่นี่คือความคุ้นชินนะเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้โห เวลาพระศาสดาของตัวเนี่ยยกย่อง ขนาดเป็นนกก็ยังเก่ง ก็มิใช่เป็นเช่นนั้นนี่เราพูดถึงเหตุผลที่แท้จริงความเป็นจริงเนี่ย ก็นก กันทรกะเนี่ย เคยหากินเฉพาะในพวกไม้งิ้วไม้ทองหลางนะก็เป็นไม้เนื้ออ่อน ยิ่งเป็นไม้สดนะท่านผู้ฟังก็ยิ่งอ่อน นะเจาะปอกเข้าไป ก็ได้ตัวสัตว์ได้ตัวอะไร ที่เจาะอยู่ในไม้นั้นเอามากินเป็นอาหาร ไม่เคยกับไม้แก่นเนี่ยไม้ตะเคียนเนี่ย นะ ไม่ได้แก่นเหมือนกับ ไม้ ประดู่หรืออะไรอย่างนี้นะท่านผู้ฟังหรือไม้มะค่าอย่างเงี้ย ไม่ใช่แก่นอย่างนั้นนะ นะ เรียกว่าแก่นตั้งแต่ ผ่านจากเปลือกไปแหละ เขาเรียกว่าเป็นไม้แก่นทั้งต้นไม้เนื้อแข็งทั้งต้นนะ อันนี้เขาจะปล่อยแห้งๆแล้วเนี่ย ตะปูก็เอาเหอะ ต่อกันไม่เข้าละ นะนั่นแหละ หรือว่าอย่างไม้สักอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นไม้แก่นเหมือนกันแก่นทั้งต้นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นไม้เนื้ออ่อน นะเป็นไม้แก่นที่เป็นไม้เนื้ออ่อนนะไม่เหมือนไม้ตะเคียน ท่านผู้ฟังจำได้ไหมล่ะ ว่า นะพระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ย สั่งให้ช่างกัลบก นะไปกรีดฝ่าเท้า พระเจ้าพิมพิสาร แล้วก็เอาเกลือทา ยกขึ้นย่าง นะ เอาเอาเอาเท้าเนี่ยยกขึ้นย่าง บนไฟ นะที่มาจากไม้ตะเคียน นะท่านบอกว่าไฟไม้ตะเคียนนี่แรงมาก นะอันนี้แหละโอ้ อำนาจของอกุศลจิตเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราเนี่ยคิดกันไม่ถึงละว่ารู้สินะ แล้ว เหตุไฉนเล่า พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยจึงมา ถูกทรมานทรกรรมเช่นนี้ ท่านบอกว่าเข้าไปสู่ วิหารลานพระเจดีย์ นะสวมรองเท้าที่เปื้อนฝุ่นเข้าไป ด้วยจิตเป็นอกุศลนะท่านผู้ฟัง นะจิตเป็นอกุศลว่าเข้าไปเหยียบไปย่ำไม่เป็นไรหรอก นะ นี่อำนาจของบาปเนี่ย นี่เพราะฉะนั้น จะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าที่เล่ากันมาแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นพม่าเนี่ยท่านผู้ฟัง เขาจะ ถอดรองเท้าตั้งแต่ประตูวัดเลย ในพม่าเนี่ยเขา สร้างวัดสร้างวาเนี่ยท่านผู้ฟัง เขาจะมีเจดีย์ นะถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของวัด แล้ววัดเนี่ยจะเข้าได้สี่ทิศ เขาวางแผนผังการก่อสร้างเช่นนั้นเนี่ยท่านผู้ฟัง วัดได้อยู่กลางเลย นะ และกุฏิวิหารของพระเจ้าพระสงฆ์เนี่ย แทบจะไม่เห็นนะ ว่าอยู่ตรงไหน จะเห็นแต่ของที่เป็นส่วนรวมเช่นว่าศาลา หรือว่าโรงเรียนปริยัติสำหรับศึกษาเล่าเรียนของพระ นะเนี่ยเขาวางแผนผังไว้อย่างนั้นเนี่ยอาตมา ไปมีโอกาสข้ามไปฝั่งพม่าในสมัยที่เขายังไม่ได้ ยึดอำนาจกันนี่นะเราก็ข้ามไปได้ แต่เวลาที่เขายึดอำนาจกันแล้วก็จะไปมาลำบากอยู่พอสมควร <laughs> แล้วก็ไปเห็นแล้วโอ้เขาจะวางเจดีย์ไว้ นะจุดศูนย์กลางของวัด แล้วก็วัดเนี่ยจะเข้าได้สี่ทิศ แล้วคนพม่าเนี่ยท่านผู้ฟังเขามากราบมาไหว้ที่เจดีย์ ไม่ได้มาตัวเปล่าแล้วนะผู้ฟัง มีผ้าขี้ริ้วติดมือมาด้วยคนละผืน มาถึงก็เช็ดตรงนู้นบ้างขัดตรงนี้บ้างไอ้ที่มีฝุ่นมีอะไร พอดูเห็นว่าสมควรแล้วอีตรงที่เขาเช็ดที่เขาปัดเขาก็นั่งกรรมฐานกันนะท่านผู้ฟัง นั่งกรรมฐานก็ไม่มีใครพูดไม่มีใครมองอะไรกันหรอก ต่างคนก็ต่างทำ มาคนละทิศคนละทางกัน นะแล้วก็มานั่งกรรมฐาน เนาะ ดูเห็นเขาทำกุศลก็อืม น่าปลื้มอกปลื้มใจ แต่ว่าท่านผู้ฟัง อาตมาก็สังเกตสิหน้าของคนพม่าเนี่ย หน้าตาเขาเคร่งเครียด นะไม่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 เบิกบาน นะไม่เหมือนคนไทยแล้วนะท่านผู้ฟัง ถึงจะทุกข์ถึงจะยากจะอดจะอยากอย่างไงเนี่ย นะพวกเราก็ยังมีหน้าตาชื่นบานแจ่มใส นะถึงว่าบางทีเนี่ย ชักหน้าก็ไม่ถึงหลังชักมาข้างหลังก็ไม่ถึงข้างหน้า แต่ก็ยังเบิกบานได้แต่คนพม่าเนี่ยท่านผู้ฟัง น่าสงสารเขา นะเขาก็สนใจในพระพุทธศาสนาฝึกหัดปฏิบัติกรรมฐานกันอยู่เป็นประจำเป็นประจำ แต่ว่าหน้าตาเขาไม่ค่อยเสบย นะ จะเป็นด้วยเหตุอะไร จะเป็นด้วยเรื่องของการปกครอง นะที่เขา ปกครองกันอยู่คือ เขาคิดได้แต่เขาพูดอะไรไม่ค่อยจะได้ นะไม่เหมือนคนไทยเรา คิดด้วยพูดด้วย พูดไม่พอแถมใช้ อขออภัย <laughs> วาจาที่ไม่ค่อยดีแม้แต่ผู้นำประเทศ ก็ยังว่าก็ยังอะไรกันได้ของเรานะไม่มีอันตรายอะไรลักว่ายังไงก็ แต่ประเทศพม่าเนี่ยในเวลานู้นเนี่ย นะ เขาบอกว่านายพลคนหนึ่งเนี่ยแต่งลูกสาวนะลูกสาวก็ใส่เครื่องประดับ นะแม้แต่เพชรเนี่ย ก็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 ใหญ่ขนาดเท่าแม้ จะว่า ไข่ไก่ก็แล้วกันนะ ถ้าเป็นไข่ห่านก็จะใหญ่เกินไป ใส่เพชรที่ไหนล่ะ ประดับไว้ที่ข้อเท้าเลยท่านผู้ฟัง สมเด็จพระสังฆราชท่าน ไปในงาน มงคลสมรสนี้ด้วย เห็นแล้วก็นึกสังเวชใจ ว่าผู้ปกครองเนี่ยแม้ อยู่ใน ความสุขความสบายมีเงินมีทองล้นเหลือ แต่ประชาชนก็พากันอดอยากหิวโหย นี่ ก็เลยพาประชาชน ประท้วง พอประท้วงแล้วเป็นยังไงล่ะ ได้รับรางวัลท่านผู้ฟัง ลูกปืนอาก้า <laughs> มาถล่มวัดเลย ท่านผู้ฟัง ทั้งพระทั้งอะไร ทั้งพระทั้งเณรนะ ไม่หนีก็ มรณภาพอะไร เขาไม่เอาไว้เลย นะท่านผู้ฟังอันนี้ก็จะเป็นด้วยเรื่องราวอย่างนี้หรือเปล่า นะที่ทำให้ นะคนพม่าเนี่ยหน้าตาของเขา จะไม่ค่อยสบายละ นะแล้วความเป็นอยู่ก็คล้ายๆเรานี่แหละ จะว่าอดอยากก็ไม่ใช่อดอยากละก็ยังพอทำไร่ไถนากันได้อยู่ นะแต่ว่า เห็นหน้าเห็นตาเขาแล้วไม่สบาย แต่ว่าวัดวาอารามเนี่ยท่านผู้ฟัง วัดวาอารามของพม่าเนี่ย เศรษฐีเลยนะเป็นผู้สร้าง นะ แต่ที่อาตมาข้ามไปนี่ก็เป็นวัดจระเข้ใหญ่เขาเรียกวัดจระเข้ใหญ่ นี่ก็เป็นเศรษฐีเลยเขาเป็นคนสร้างเอาไว้ นะก็จะ แต่ละวัดแต่ละวัดเนี่ยมีเหมือนกับเป็นวัดของ มหาเศรษฐี นะก็สร้างวัดแต่ละวัดแต่ละวัดแต่ละวัดมีเจ้าภาพ ที่เป็นมหาเศรษฐีก็จะคล้ายๆเมืองไทยเรานี่แหละท่านผู้ฟัง นะอย่างเช่นที่สุโขทัยก็ เจ้าภาพที่สร้างวัดทั้งวัดเนี่ยก็ ถ้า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 ไม่ข้อมูลไม่ผิดก็คือกลุ่มเครือข่ายของ เจ้าสัวธนินนะ ซีพีเนี่ยท่านผู้ฟัง ไปสร้างวัดไว้ราคาเป็นพันๆล้านนะ ก็อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยก็สวยงามดีนะแต่ตอนอาตมาไป เที่ยวไปดูเนี่ยคือต้นไม้เขายังไม่ไม่โต ก็เลยร้อนเหลือเกินเลยไปแล้ววัดสวย นะแต่จำชื่อวัดไม่ไม่ค่อยจะได้พิพัฒน์พิพัฒน์อะไรนี่แน่ นะเขาก็สร้างเลยสวยงาม นะเป็นสีหลังคาเป็นสีน้ำเงินแทบทั้งนั้นเลย นะลงทุนเป็นพันๆล้าน นะให้ผู้คนได้ไปกราบไปไหว้ นะ สิ่งต่างๆที่เขามีอยู่ ก็ ก็เป็นเศรษฐีเนี่ยแหละสร้าง แต่ละที่แต่ละที่ก็จะเหมือนกับเป็นวัดประจำตระกูลของเขา เวลาคนในตระกูลเสียชีวิตก็นำ นะกระดูกนำอัฐิไปบรรจุที่นี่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  อย่างนี้เป็นต้นนะ นี่แหละอาตมาก็พูดถึง ความคุ้นชินนะก็ เลยไปทางไหนก็ไม่รู้ นี่เนี่ยบวชนานนิทานเยอะอย่างนี้แหละ เลยไปทางไหนก็ไม่รู้ แต่ว่ารู้ว่าเรื่องของ นกหัวขวาน นะที่ อดีตของพระเทวทัตกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย ก็ก็เป็นห่วงกลัวท่านผู้ฟังจะนึกจะคิดว่าเอ๊ะทำไม ก็เป็นนกหัวขวานเช่นเดียวกัน มาพระโพธิสัตว์เจ้าเจาะต้นตะเคียนได้ ส่วนนก อดีตพระเทวพระเทวทัตเนี่ยแหมเรียกชื่อยากจังเลย นกกันทครกะเนี่ยทำไมเจาะทีเดียวจะงอยปาก หลุด หลุดแล้วไม่พอเนี่ยสมองแตกเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าอำนาจของมานะความถือตัว หนึ่งอย่างนะนะท่านผู้ฟัง อย่างที่สองก็คือความไม่ไม่คุ้นชิน ไม่รู้ว่า จะใช้กำลังมากกำลังน้อยแค่ไหน ยิ่งเป็นของที่มันแข็งเนี่ยเราทุ่มกำลังเต็มที่เหมือนอาตมายกตัวอย่างให้ฟังถึงเรื่องคนเขาทุบหินเนี่ย นะ รัดไปเต็มที่เลยหงายหลังเลยนะปึ้งเข้าไปเนี่ย นะบางคนที่เขาเข้าใจเขาค่อยๆเปาะ เปาะ เปาะเปาะแตกออกมาแหละ นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเคยเนี่ยที่วัดบางทีเนี่ย มีหินแกรนิตเนี่ยมันแข็งมากนะท่านผู้ฟัง ใช้กำลังเข้าไปแล้วก็หงายหลังทุกรายแต่ถ้าคนที่ค่อยค่อยๆเปาะเหมือนขออภัยเหมือนคนผู้สูงอายุ <laughs> สูงอายุคือมีประสบการณ์แล้ว ที่ไหนได้แรงไม่ค่อยมีหรอกก็ค่อยๆเคาะไว้ป๊อกป๊อกป๊อกเดี๋ยวแตกออกมาร่อนออกมาเป็นเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยท่านผู้ฟัง นี่แหละนี่แหละจะได้ ไม่ไม่ไม่มีความนึกคิดไปว่าแหม เวลาพระโพธิสัตว์เจ้าของเจ้าของแล้วก็ เก่งหมดทุกเรื่องเลยนะ เวลาพระเทวทัตก็แย่ทุกเรื่องเลย อันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลนะท่านผู้ฟังไม่ใช่เป็นเช่นนั้นแล้วก็เรื่องเหตุโดยผลของธรรมชาติ โดยความเป็นจริงของธรรมชาติที่เป็นไปอย่างนี้นี่แหละ วันนี้พอสมควรกับเวลาแล้วก็ ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญความสวัสดีความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกคนทุกท่าน นะขอเจริญพร